มีอยู่กี่ซอง เอามาแจกให้หมด
อย่าดีเก็บไว้กินก่อน ตัวเองดูผิวเขาก่อน
ตัวเองบอกว่าตัวเองให้เป็นหลังก็ให้ได้
จริงก็อยาก
ตัวเองมันคือการทำการตลาด
ใช่ไหม
โดยที่เราไม่ต้องไปทำ
ใครเอาสบู่ส้มเจน 220,000 ส้มเจนยังไม่มาค่ะคุณชาลี ส้มเจน
รู้ไหมว่าแบรนด์ผมอ่ะผมทำแบรนด์มาที่ทุกเครดิต
ให้เด็กปิ้นมาเลือกมีไม่เยอะ
เก็บเดินในโกดังที่ว่าส้มเจนมีอยู่กี่ซอง เอามาแจกให้หมด
อย่าดีเก็บไว้กินก่อน ตัวเองดูผิวเขาก่อน
ตัวเองบอกว่าตัวเองให้เป็นหลังก็ให้ได้
จริงก็อยาก
ตัวเองมันคือการทำการตลาด
ใช่ไหม
โดยที่เราไม่ต้องไปทำ
ใครเอาสบู่ส้มเจน 220,000 ส้มเจนยังไม่มาค่ะคุณชาลี ส้มเจน
รู้ไหมว่าแบรนด์ผมอ่ะผมทำแบรนด์มาที่ทุกเครดิต
ให้เด็กปิ้นมาเลือกมีไม่เยอะ
เก็บเดินในโกดังที่ว่าส้มเจนมีอยู่กี่ซอง เอามาแจกให้หมด
อย่าดีเก็บไว้กินก่อน ตัวเองดูผิวเขาก่อน
ตัวเองบอกว่าตัวเองให้เป็นหลังก็ให้ได้
จริงก็อยาก
ตัวเองมันคือการทำการตลาด
ใช่ไหม
โดยที่เราไม่ต้องไปทำ
ใครเอาสบู่ส้มเจน 220,000 ส้มเจนยังไม่มาค่ะคุณชาลี ส้มเจน
รู้ไหมว่า